นี่แบบนี้แหละครับผม สิบเข้าไป รสชาติจะเป็นอย่างไรดูกลิ่นหอมมากเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแฮมแล้วนะครับ วันนี้ก็นี่วันนี้คุณราชาได้เนื้อควายมานะครับผม วันนี้จะทำเป็นเนื้อควายแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับผมอันนี้มีเป็นพริกแดง อันนี้เป็นข้าวมิ้นนะครับผมแล้วก็มีเกลือมีชูรสแค่นี้แหละครับแล้วก็เนื้อควายสวยมากเลยนะครับผมมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ดู สวยมากเลยนะครับมันบางๆเลยนะครับผม นี่ทำเป็นแดดเดียวนะครับ เสียงนกเสียงไก่ วันโคราชานะ เนื้อสวยมากเลยนะครับ นี่แค่นี้แหละครับผม นี่ตัวนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเดี๋ยวโคราชาจะไปทำเมนูอื่นดีกว่า ตัวนี้เอาไปแกงก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ทำกินแต่เดี๋ยวไม่อร่อยนะครับ เนื้อแดดเดียวนี่ เดี๋ยวเรามาหมักก่อนนะครับใส่ชูรสแล้วนะครับผม ผงนัวลงไป แล้วก็เกลือ นี่เลยครับขาดไม่ได้ ข้าวมิ้นนะครับผมนี่ ข้าวมิ้นลงไป จะได้มีกลิ่นหอมตอนที่เรามาย่างนะครับ พริกแดง นี่ของโคชานะครับ ทำอย่างนี้แล้วก็หมักไว้ ประมาณ5 นาทีนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปตากนะครับผม เอาละครับผมแค่นี้แหละ นี่สีสวยไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากนะครับผมกินแดดเดียว เอาละครับเดี๋ยวโคราชานก็จะ เสร็จแล้วผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับผม ใช้มือนะครับ นี่แบบนี้แหละครับผม สิบเข้าไป นี่ นี่สามไม้นะครับ นี่ ว้าว เดี๋ยวเราไปตากก่อนนะครับผม ครับนี่จะย่าง จีหอมหอม นี่ นี่เก็บไว้นะครับไม่ได้กินหมดนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้ว เด็ดเดียวนะครับผม ควายเด็ดเดียว แล้วก็กินไหมถ้าตากล้องไม่กินก็ไม่ย่างหมดแล้วนะ กินไหม อ้าวแค่นี้ก็พอแล้วครับสุกแล้วครับผม มา กินด้วยกันครับผมนี่ตากล้องใกล้ๆนี่ กลิ่นหอมมากเลยตากล้อง น่ากินไหมตากล้องนู่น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 อ้าว นี่ไว้นี่ก่อน กินอัน แบบ หอมร้อนร้อนนี่นะครับผมมันจะอร่อยไว้ข้างๆนี่ก่อนนะครับผมกินแค่นี้ก่อนมาครับเอามาครับ กินนี่ เนื้อควายแดดเดียวย่างด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวขอล้างคอก่อน ปีใหม่แล้วล่ะ ยังใส่เสื้อ <coughs> นี่อยู่เลยครับเย็นดีนะครับผม ขอชิมก่อนขอชิมก่อน รสชาติจะเป็นอย่างไรดูกลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ <coughs> กว่าจะได้กิน เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของข้าวมิ้นที่ครัวรัฐฉานหมักไว้นะครับแล้วก็เนื้อควายมันหวานอยู่แล้วอร่อยมากครับผมหอมหวานเนื้อแหละเดี๋ยวนี้นะครับลองยัดลองทำดูนะครับอร่อยมากครับผม ข้าว เหนียวข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว โอ้ ไม่ค่อยร้อนแล้วนะเอ๊ะ ข้าวนี่เชหมดแล้วเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> ไม่อย่างหรอกมันก็อย่างนะเอาคนกันเอา ลูกเอา ตัวเล็กไปไหนตัวจีนไปไหนตัวจีน จีนไปไหน เอาตัวจีนลูกเอา <laughs> มีตัวจีนอ่างเปาด้วยนะครับผมเอาหมูกระทะเปาลูกเอา เราอ่ะเอา ให้น้องกินด้วยแบ่งกันกิน <coughs> อ่ะ มันกลิ่นหอม แล้วก็หวานเนื้อควายมันหวานอร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานี่แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนละชาด้วยนะครับสวัสดีครับ